มีหลายอ่ะ
ผักอะไรล่ะเจเดน
ผักเสียว
ผักเสี้ยน
เสียน
ผักเสี้ยนฝรั่งป๊าดเป็นดงเป็นดงเลยล่ะเบิ้งพุ่นน่ะ แดดออกออกดอกดีขนาด เอาเก็บเอาลูกข้างคลองน้ำจ้าข้างคลองน้ำ หลายมากเด็ดเอาอ่อนๆนะลูกนะ
ครับ
อุ้ยว่าจะไม่ออกนึกว่าฝนจะตกทั้งวัน ตกแต่ช่วงเช้าเด็ดเอายอดๆอย่างนี้นี่หักเอาหักเอานี่อุ้ยปวดพัวบอกโมบอกแตกโอ้ยบ่อึดเดี๋ยวอยู่ได้กินเด้อต่างประเทศก็ได้ <laughs> หน้าผักป่าก็หาเก็บผักป่าเด้อผักเสียนฝรั่ง
เนี่ย
ผักอะไร
ผักแอบ เฟี้ย
เออแซ่บไหมล่ะ
แซ่บ
เออ ขางคล้องน้ำเด้อจะพี่น้องปลาขางคล้องน้ำจะพูดพัวบอกโมบอกแตง เฮ้ยพูด หักเอาหักเอา อ่อนๆ เพิ่นถือฝนไม่ไหมนี่ เอ้ยอ่อนดีขนาดโอ้โอ้ย ต่างประเทศนะผักก็ได้กินผักปลา นาเห็ดก็ได้หาเก็บเห็ด กิน บ่อึดแนวอยู่แนวอยากแนวกินเด้อต่างประเทศพี่น้องเอ้ย นาผักปลาเขาเก็บผักปลาไปกินนะจ้ะขั้นสุ่มนี่คักขนาดได้เด้นี่ อุ้ยเหรอเบิ่งอือ อือ เล่าเอาเล่าเอาพุ่นน่ะ อือ เอาใส่ตะกร้า ปั่นจักรยานมาเล่นมี ใส่ไหม มันหลายอ่ะ ความสุขคนไทยในต่างแดน วันหยุดบ่ได้ไปเห็นงานก็ออกปั่นจักรยานหาเลาะ กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วหาเลาะเก็บผัก ก่อนมันสิแก่ก่อนนี่ อีกแป๊บเดียวนี่แดดมาแห้งๆแก่ก่อนเด้นี่ แก่แล้วคั้นสมบ่แซ่บเหนียว โอ้พุ่น อืม เจเดนเอ้ยพอใส่มีเอากระสอบมาใส่ <laughs> ขันแล้วมันก็ยุบจกจ้า ความสุขอยู่ต่างแดน รอเก็บผักป่า เอาลูกมาเป็นมูคือเก่าจ้ะ ขี่จักรยานเล่นไปน้ำหาเก็บผักไปน้ำ เออ เล่าเอาเล่าเอา กับตาเก่านี่ละจ้ะ เอองามคัก เจเดนไม่มาช่วยเก็บเหรอ ฮะ มามาซอยเก็บเลยบ่ ข่อยเป็นคนสะอ่อนเป็นพี่ดอก ข่อยเห็นนั่น อิหยังกินได้ มักเนาะจ้ะ มักไผมักมันคือหวานแหละ ดงผักเสี้ยน เฮ้ยเหล่าเอาเหล่าเอาเอ้ยพุ่น กากซากอยู่พุ่น พุ่น แม่นเบิด หาเก็บเอาหมกป้าเลิกๆข้างคลองน้ำ จังไก่ หมาไก่แมวฝรั่งจุง เอ้ยอ่อน อุ้ยหลายคักหลายแน่พุ่น ปื๊ดผักบุ้งฝรั่ง จนยาวแล้วแล้วบ่พี่น้องพุ่นหลายคักหลายแน่ค่ะ ยาวสำนีหักดังโปะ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 เลยเด้ นี่อ่อนๆนี่แล้วเบิ่งแมนเบิดเลยจ้าข้างของน้ำแล้วเขาก็เห็นผักอีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะที่กินได้คือผักกาดผักกาดน้ำเนาะค่ะ ผักกาดน้ำเหมือนผักกาดหินบ้านเราเลยนะจ๊ะ กินคือผักกาดหินเลยค่ะสิออกหินบ่ค่ะอู้ยหักโซดเด้อ นี่ละเวลามันยาวแล้วนี่ละมันเป็นสีละพี่น้องนี่ผักบุ้งฝรั่งนี่ นี่ มันยาวแล้วมื้อนี้เขาบ่เอาเนาะค่ะเขาเก็บไปกินหลายเทื่อแล้วฮะ ฮะ
Ich hab Diamant gesehen.
เออ
Diamant.
เออมาเก็บผักเหรอ
ไม่ใช่
นี่นี่นี่ผักกาดป่านี่มันกินแซ่บนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นดอกแล้วตัวนี้เขาคือมาสาที่เจเดนเนาะ เรามาช้าอุ้ยมีให้เก็บอยู่ มีให้เก็บอยู่ นี่นี่นี่พี่น้องก่อนมาพอของดี อันนี้ผักบุ้งนะคะนี่ ผักบุ้งฝรั่งยาวไปพูดข้างของน้ำพุ่น พุ่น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  บ่เอาค่ะมันนี่มันแก่แล้วเนาะจ้ะนี่ นี่ เห็นบ่ค่ะนี่ ป๊าด อากาศดีดีข่อยว่าแล้วข่อยต้องมาพ้อผักแซ่บมาเบิ่ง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  เฮ้ย ผักกาดหินนะคะผักกาดป่าจ้ะนี่ อืมอ่อนๆเลยนี่ออกหินหินนี่แซ่บเด้อจ้ะนี่ นี่ แม่ ว่าสิบ่มาพ้อผักชนิดนี้แล้วเด้นี่ เกือบจะแม่นบ่ลงมาเบิ่งทางพี่ข้างคลองน้ำ จนมันสิแก่แล้วพี่น้อง อันนี้เอาไปคั่นส้มก็แซ่บเด้อจ้ะนี่ นี่ ผักกาดป่านี่ รสชาติคือผักกาดหินบ้านเฮาล่ะจ้าสิออกหินคักก็ผักกาดหินบ้านเฮาจ้า นี่ ป๊าด เจเดน เจเดน ไม่เอาไม่ได้เอามีดมาตัดโอ้ยมันออกดอกเดียว เขาเก็บเอาแต่อันอ่อนๆบ่มีดอกแล้วกันเนาะ แล้วมันเกือบจะเป็นมามาพ่อ เอาถือให้มาม่าก่อนเอาใช่หมดเลยนู่นน่ะเขาเป็นดอกหมดแล้วเอาถือ ถือ คนกับยางเหรียญหลายหลายอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งจ้ะ นี่ออกดอกแล้ว ผักป่าตามฤดูกาลผักป่าตามธรรมชาติ ออกดอกก็เก็บเอาแต่อ่อน
มามาตรงนี้มีปลา
ซะ อืมมีปลา โอ้สะอ่อนสะอ่อน ว่าสิบ่มาพอแล้วเด้หาบ่สันมันมันมักอยู่น้ำคลองน้ำจ้ะ ผักกาดที่นั่นเนี่ย นี่ เอาถือเอาเอา เอา ถือให้มา
ทุกคน
คุณก้อนนึง ดอกสัญลักษณ์กระดอกขาวๆจ้ะ เอาไปคั่นซุ่มเนี่ย เสียบคือกันกับผักกาดหินกับผักเสียน ของน้ำอย่าลงไปอย่าลงไป ปลา ปลาเล็กๆมามา นี่มุนี่เป็นดอกเพิ่นแล้วมาซาโพดเจเด่นเอ้ย มาช้าเกินตรงนั้นมีอยู่ นี่ ก็ได้อยู่จ้ะ เป็นดอกแล้ว โอ้ยขันมัดกวนจะสามสี่หมื่นนี่ก็สิ
มามาเอาก่อน
ไข่อยู่เด้ เอาถือวางไว้ตรงนี้ก่อน นี่ นี่ก้อนนึงมาตั้งแก่ปะเนี่ย ใกล้ๆ ผักชนิดนี้มันมักอยู่ข้าง อยู่กับน้ำจ้ะข้างคลองน้ำนี่ พี่เป็นดอกหมดแล้วทั้งพี่ อันนี้ยังได้อยู่นี่ หินดีดีเด้ บรรยากาศดีขนาด ทางปุ่นก็มีอยู่แต่ว่ามันเป็นดอกหมดแล้ว นี่เป็นดอกหมดแล้วเต็มเลยโอ้ยปีหน้า เจเด่นปีหน้าเราต้องมาดูก่อนนะนี่ก่อนมันจะแก่ อืม เนาะอืม เอาหนูหาหินไป ปีหน้าต้องมาให้ทันก่อนมันจะแก่ นี่เป็นดอกแล้วนี่เรามาช้า จะเป็นว่า มันเป็นดอกกับปล่อยมันเป็นดอกไปเด้อ ดอกมันโลนปีหน้ามันก็ขึ้นจ้ะ อืมได้กำหนึ่ง ได้กำหนึ่ง ป้าเอาไปใส่ตะกร้า โอ้ย มาตอนเพิ่นนั่นหู้แล้วบัดนี้หู้แล้ว ต้องอัน ต้องมาเก็บก่อนนั่นมันสิเป็นดอกปีหน้าต้องมาเก็บไหม เอ้ย เอาละจ้ะ คน ผักกาดที่ผักกาดป่าส่วนมากคนอื่นเนาะจ้ะ ข้างคลองน้ำ อืมขันมาแต่อาทิตย์ที่แล้วนี่ คือสิพอดี โอ้ยมาตอนเพิ่นเป็นดอกมันแก่ฝนเสร็จแล้วมันถืกแดด แม่นเบิดเลยพุ่นกำลังขึ้น มันเป็นกำลังขึ้นดอกกำลังเป็นดอกไปแล้ว
Mama, das for this.
ครับเฮีย โอ้ยเก็บเอาดอกฟันสิงโตกับพี่น้องงามให้โอ้ยแล้วมันอ่อนๆเลยจ้ะเดี๋ยวดอกอ่อนๆเนี่ยเอาไปลวก ไปลวกกินกับน้ำพริก ลวกกินกับตำบักหุ่งกับหยังกะว่ากันไปเนาะจ้า เป็นยาสมุนไพรนะคะนี่ เอาดอกดอกตุ่มมันนี่ นี่ อืมพี่
Mama.
นี่มาเก็บเอาดอกอย่างนี้ให้หมาม่านี่เลือเป็นซานนี่ เห็นไหมนี่ดอกตุ่มๆนี่ เอาไปแกงใส่อ้อมกับแซ่บจ้าตามความชอบ นี่เก็บเอาดอกตุ่มๆอย่างนี้นี่เห็นไหมนี่
ก็อะไรทำอะไรกับอันนี้
เลือเป็นซาน ก็เอาไปกินไงลูกไปลวกได้ ลวกกินได้นี่โอ้ยงามๆเอาดอกตุ่มๆนะครับ งามมากเลย ดอกตุ่มๆดอกบานก็กินได้เหมือนกันนี่เป็นกออยู่ นี่นี่เก็บเอาเลยนะอืม
ก็ ก็กินอันนี้ได้ไหม
ได้ดอกนั้นก็กินได้เป็นยาสมุนไพร เป็นสมุนไพรเนี่ย แล้วเป็นซัน
มา kann man auf die gelbe erkennen?
ยาต้อง เอาไปลวกมันเป็นสมุนไพร
Ich nehme
อืมเอาดอก
กินอันนี้ได้ไหม
ได้ครับเก็บเอาเลยเก็บด้วยลูกนั่น เอามาเก็บเห็นไหมนี่อ่อนๆเลยพี่น้องมึงสำนีก็หักแล้ว พี่เต็มเลย พูดเหลืองอลามเป็นธงอยู่พุ่น เหลืองอลามเป็นทุ่งเลยเอาถือเอานี่อ่อนๆอย่างนี้
มามา
ถือเอานะครับ
ก็อันนี้ด้วย
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
รอบสองแล้วครับ
มามารู้ไหม อันอยู่นี้มีอันมีรถ อันถีบตรงตรงนี้มี ฟาร์ม
รถอันนั้นเขาไถนาเขาไถไล่ไถนา
ใช่
เออรถ เขาเจ้านั่นเพิ่น รถไถอู้ผีจุ่มๆนี่เห็นไหมนี่ นี่จุ่มๆนี่ ลวกแซ่บจ้ะพี่น้องนี่ก็ปนกับแจวจ้ะ
เห็น ตรงนี้
อืม
แกะ
อยากว่าภาษาไทยกับว่าท่านเลี้ยงความ ได้สุขคำเจเด่นก็ได้
ด้วยมาม่า
ค่อยเออค่อยเรียนเลี้ยวไปลูก นี่ เอาดอกตุมๆนะครับ งามๆอู้กอนี่แม่ ดอกตุมๆ ขี่จักรยานเล่นก็ได้พักปลาไปกินน้ำ อันนี้นี่เป็นสมุนไพรเด้อพี่น้องนี่ เก็บไปลวกจ้ะ ดอกตุมๆใบมันเหงามันมุ่นนั่นหากมันมุ่นนั่น เป็น Kräuter เป็นสมุนไพรจากฝรั่งเขาก็เก็บไปเฮ็ดชาเฮ็ด เฮ็ดชาตากแห้งเฮ็ด เฮ็ดชาดื่มเนาะค่ะเอาถือเอาถือเอา นี่ ตากแห้งเฮ็ดชาดื่ม สมุนไพร ต่างประเทศ
เปิด
อืม นี่ ดอกตุมๆเดี๋ยวไปลวกกินก็ตำบักหุ่งหวาน กับป่นกับแจ่วกับน้ำพริกก็ว่ากันไป แต่มือเขาบอกขุดเอาใบมันเนาะเขาสิเอาดอกมัน
มาม่าเห็น
ฮะอืม
เปิดได้
อ่ะอ่ะเออมันยังไม่บานไงลูกอ่ะ อืม นี่นี่นี่หนูจะเหยียบทำไมนี่มันกำลังขึ้นนี่อุ้ยอ่อนๆเลย เอาอย่าทำตก เอาดอกตุ่มๆมันจ้ะ นี่ ดอกฟันสิงโต สำหรับคนชอบสุขภาพกินผัก เก็บไปกิน ไปลวก อ่ะ เอาถือเอาลูก เมียพาไปเก็บยังกับไป คนหน่อยก็ได้ ไงเป็นบ้าวนี่สิไปน้ำบอสิมาน้ำบอ
ครับ
ถ้าโตเป็นหนุ่มหนูจะแม่ชวนหนูจะมากับแม่ไหม
ครับ
มาเหมือนเดิมไป หาพี่เต็มอยู่
มามา มาเอามาเอาอันนี้ก่อน
เดี๋ยว
เอานี้
อึ๊บ
จะจะเอ่มจะเอ่ม จะไปอยู่กับกับตะกร้า
ไปใส่ตะกร้าเอาถือเอาก่อน
ไม่
ถือไปใส่ตะกร้าเดี๋ยวมาม่า
ตะกร้ามาตะกร้าตรงนี้
เออเออหนูไปเอาตะกร้ามาตรงนี้ <coughs> พูดให้มันชัดๆ <laughs> พูดภาษาไทย <laughs> โอ้ยเลี้ยงใส่ใจความมาทันใดอยู่ในเจเด่นก็ได้พูดดอกเต็มอยู่พี่ดอก ดอกฟันสิงโต เลือเป็นซานเป็นใบเป็นเงาก็กินได้เบิดจ้ะ เป็นสมุนไพรเด้อค่ะ ลวกก็สิออกหวานหวานขมจักหน่อย ใบมันนี่ขม สวยมากเลยพี่ นี่เขาสิเอาไปสักนี่ก่อนเนาะค่ะนี่ เพราะว่าอันมันบ่อึดบ่อยากนะจ๊ะมันหลาย มามามา เอา เอาไปใส่ตะกร้า ปุ่น ถีบจักรยานมา ขางคอกมาทั้งไหนเจเด็ดเนาะ จักรยานนี่คุ้มอีหลีกับลูกนี่วุ้ยที่จักรยานเล่นกัน ได้พักไปน้ำเอาตะกร้าขึ้น ตะกร้าขึ้น
ครับ
เต็มแล้วทั้งผักเสียนทั้ง
ต้องรอก่อน
เออ เออ
ก็เห็น
เอออันนั้นเขาฟาร์มเมอร์ผุนคอกมา ฝรั่งเขาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังเขาก็ เลี้ยงม้าเพิ่งคอกมา บรรยากาศม้ามีแต่โตงามๆอุ้ยแล้วเบิ่ง อย่าไปเฮ็ดอันนั้นมันเขาล้อมเหมือนไฟนั่นไว้เด้น่ะ ล้อมสายอันไฟช็อตไว้ย่านมันออก พุ่นหลายโตคักคอกมา กินหญ้าไปสู่อุ้ยไปไปไป